สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วในช่วงนี้ที่อารมณ์ดีนะครับสอบผ่านที่ติดค้างไว้เรื่อง COI สำคัญยังไงค่าการประกันภัยเนาะ โอเคก็ มาดูกันเลยนะครับเพราะเห็นมีพี่ท่านหนึ่งถาม ทำไมส่งมาตั้งเยอะแล้วพอไปปลายมูลค่ามันลดลง อ่านะครับลองมาดูกัน share screen แป๊บ อ่า โอเคก็มาดู อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้าง ของแบบประกัน Universal Life เนาะโอเคก็ดูช่องนี้ก่อนฝั่งนี้จะเป็นฝั่งซ้ายนี่จะเป็นฝั่งลูกค้าเนาะลูกค้าหน้าเหมือนผมนะครับ <laughs> อันนี้เป็นฝั่งบริษัท ประมาณนี้อันนี้เป็นขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่หนึ่งนะลูกค้าชำระเบี้ยมาก็โดนหัก premium charge ไปก่อนเนาะแต่ละปีเท่าไหร่ปุ๊บลูกค้าก็จะได้ เลือกทุนประกันกลับไป ก็ทุนขั้นสูงขั้นต่ำ ก็ตามที่ระบุเอาไว้นะว่าขั้นสูงได้เท่าไหร่ขั้นต่ำได้เท่าไหร่ เลือกทุนสูงต่ำอะมันจะมีผลยังไงก็คือมันจะมีผลกับ พอขั้นที่สองเนี่ย เออพอเงินมาลงอยู่ในนี้เนาะ บริษัทก็จะหัก ค่าใช้จ่ายสองตัว ทุกเดือนนะครับก็คือค่า COI ยิ่งเลือกทุนประกันสูงๆใน COI ก็เยอะ เยอะยังไงแล้วมันคิดตามจริง ด้วยนะครับปรับขึ้นตามอายุยิ่งอายุเยอะๆไม่ตายใน COI เยอะมาก เยอะยังไงเดี๋ยวให้ดู เนาะแล้วก็ นั่นแหละก็หักไปทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนนะครับแล้วก็ระหว่างหักก็ใส่ผลตอบแทนให้ด้วย เนาะถ้าสมมุติ มันหักเยอะกว่าผลตอบแทนที่ใส่มูลค่ามันก็จะลดลง นะครับ แต่ถ้ามันหักน้อยกว่าผลตอบแทนที่ใส่มูลค่ามันก็จะเพิ่มขึ้น ก็ขึ้นอยู่กับตรงเนี้ยว่าเงินมันจะเยอะหรือมันจะน้อย ประมาณนี้นะครับไปเร็วๆโอเค แล้วค่า COI อืม ค่า COI ค่า COI มาดูจากไหน อันนี้คือกรมธรรม์ลูกค้านะครับ โอเคของผมเป็น e-policy หมดแล้วนะครับ ไม่รับเป็นเล่มแล้วนะครับ ปวดหัวมากนะครับ <laughs> สโลก่อน แจ้งลูกค้าเลยว่า ตอนนี้เขากรมธรรม์เป็น PDF แล้วนะครับ โอเคไหม อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ก็มันจะอยู่ในเล่มกรมธรรม์นะครับ ของ Universal Life มีทุกอัน COI นี้เห็นไหม ศูนย์ขวบ 1.44 ต่อทุนประกัน 1,000 คือความครอง 1,000 เนี่ย ถ้าอายุศูนย์ขวบเก็บ 1.44 ผู้หญิง 1.17 ประมาณนี้นะครับ แล้วมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามอายุเห็นไหม 73 มัน 40 กว่าประมาณนี้นะครับ โอเค ซึ่ง เอามาทำเป็นตารางให้ดู 1.4 1.17 เมื่อกี้เห็นไหม อันเนี้ย สมมุติถ้าทุน100,000เราเลือกทุน100,000นะครับ เด็กอายุ0 ขวบเนี่ยจะโดนเก็บปีละ144 บาท ต่อทุนแสนนะ ถ้าเป็นผู้หญิงจะโดนเก็บ117 บาท แล้วก็พออายุ1 ขวบก็จะลดเหลือ34กับ30อันนี้ต่อปีนะ ต่อเดือนคือข้างหลัง จะเห็นว่ามันไม่เยอะนะตอนแรกๆ แต่ลองดูนะครับ อายุ 21 เป็น 145 ต่อปี อายุ 40 เป็น 272 ต่อปีผู้ชายนะครับ ประมาณนี้แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะอายุ 75 76 ก็เป็น 5,000 6,000 ประมาณนี้เพิ่มขึ้นตามอายุจริงนะครับ แล้วถ้าสมมุติเราเลือกทุนล้านหนึ่งล่ะ โอเค ถ้าทุนล้านหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับ อายุ 30 ผู้ชายก็ปีละ1,600ผู้หญิงก็580แต่ลองดูสักอายุ70 80สักอายุ80ถ้าไม่ตายเนี่ย 94,000กับ71,000นะครับ ต่อทุน1 ล้าน เพราะนั้น ถ้ามันโดนหักตรงนี้ไปแล้วเงินมันโตไม่พอมูลค่ามันก็จะลดลง ประมาณนี้นะครับ เนี่ยลอง อายุ สัก90 89เนี่ยเป็นแสนเลยนะครับ ทุนล้านหนึ่ง ประมาณนี้ เนี่ยเราก็จะดูว่า เราอยากรู้ว่าช่วงไหนมันจะลดลงเพราะอะไรเนี่ยลองไปคำนวณกันดู นะครับ นี่30นี่แหละ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะ90/90อ้าวทำ10/1นะครับ คุ้มครองถึงอายุ90ส่งเบี้ยสัก20 ปีก็ได้ เบี้ยสักประมาณ100,000โอเค แล้วในตัวอย่างเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะ เลือกทุน800,000แล้วก็ค้างไปยาวๆเลย เนาะ จะได้รู้ว่าทำไม ถึงชอบเวลาหยุดส่งแล้วว่ามันต้องปรับเบี้ยเป็น12,000แล้วก็ลดทุนให้เหลือ100,000เพื่อให้ coi มันไม่เยอะ เงินมันจะได้โตนะครับ อันนี้ก็ใส่ประมาณ 3% ถอนไหมไม่ถอน ต้องรีบแข่งกับเวลานะครับ จะเที่ยงคืนแล้ว เดี๋ยวมัน ใช้โปรแกรมไม่ได้ บริษัทเราแปลกเนาะมีแบบว่าเวลาห้ามขายประกันด้วยนะครับ โอเคเอาอะไรมามั่ง เบี้ย ทีนี้เราก็จะดู ค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายก็จะมีค่ารักษากรมธรรม์ ค่าการประกันภัยอันนี้คือค่า coi นะครับ สัญญาเพิ่มเติมค้างจ่ายเนี่ยมันจะเป็น เบี้ยสุขภาพหลังจาก premium holiday แล้วมันจะโดนปรับเป็นรายเดือน อันนี้เราไม่ได้ ซื้อสุขภาพนะเอาออกไปก่อนในช่องมันจะเยอะ กับผลตอบแทน ผลตอบแทนนะสิ้นปีประมาณนี้ ผลตอบแทนไม่มีช่องรวมให้ โอเค ไปดูกัน นะช่วงแรกๆอย่างอายุ30เนี่ยค่าใช้จ่าย660กับ464นะครับ ค่าใช้จ่ายปีละ1,100แต่ผลตอบแทน1,500อันเนี้ยมันจะโตขึ้น เดี๋ยวขยายให้ โอเค แต่ว่าลืมเอามูลค่าออกมาแป๊บหนึ่งนะ อ่า โอเคอายุ30เนี่ย ค่าใช้จ่าย1,100อันนี้คือค่าการประกันภัยนะครับ ผลตอบแทน1,500อันเนี้ยมันจะโตขึ้นเห็นไหม40,000เป็น120,000แล้วประกอบกับมันมีเงิน เข้ามาด้วยประมาณนี้เนาะ เราไปดูไอ้นี่ดีกว่าหลังจากไม่จ่ายเบี้ยแล้วโอเค สัก ปี21อายุ50อันเนี้ยค่าใช้จ่ายอยู่2,400ผลตอบแทนอยู่73,000อันเนี้ยมันเลยโตขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้ว เนาะถึงจะหยุดส่งแล้วนะครับผลตอบแทนใน75,000 77,000ค่าใช้จ่ายต่อปีค่าการประกันภัยแค่2,000กว่าเองเพราะนั้นมันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวดูนะมันจะไปลดตอนไหน ห้าหกห้าเจ็ดห้าเจ็ด โอเคสนี่ทุน เบี้ยน่าจะเยอะนะครับมันไม่ลดลงเลย ค่าใช้จ่าย ผลตอบแทน170,000ค่าใช้จ่ายประมาณ120,000ประมาณนี้ค่าใช้จ่ายผลตอบแทนเยอะกว่าตลอดเลยนะครับมันก็เลยจะโตขึ้นเรื่อยๆมันจะไม่ลดลง เดี๋ยวเราไปลองทำให้ ค่าใช้จ่ายมันเยอะๆกันดูนะครับ ก็คือเราจะเลือกทุน10 ล้านพอมันได้11 ล้านเนาะ ทีนี้มาดูหลังจากหยุดส่ง ตอนนี้ก็ยังโตขึ้นอยู่นะครับเพราะทุน10 ล้านเนี่ยค่า coi แค่ประมาณ22,000เนาะแต่ผลตอบแทนนี้ได้65,000อยู่ผลตอบแทนนะครับ ไปเริ่มดูสักเดี๋ยวมันจะลดลงตอนไหน เนี่ย25เป็น24ช่วงอายุ64ถึง65เนี่ยมันลดลงเพราะว่า ผลตอบแทน74,000นะครับ แต่ว่าค่าใช้จ่ายมัน94,000เห็นไหม มูลค่ามันก็เลยจะลดลงเรื่อยๆ เพราะผลตอบแทนมันเริ่มสู้ค่า coi ไม่ได้แล้ว ประมาณนี้นะครับ ก็คือถ้าไม่ได้เน้นความคุ้มครองเยอะๆอ่ะก็ อย่างที่บอกคือก่อนหยุดส่งอ่ะแนะนำลูกค้าก็ปรับเบี้ยเป็น12,000แล้วก็ลดทุนให้มันเหลือ100,000 coi มันจะได้ไม่กินเยอะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ลองมาดูเทียบกัน จะได้รู้ว่าทำไมมูลค่ามันถึงลดลง ทั้งๆที่จ่ายเบี้ยตั้งเยอะ มันอยู่ที่ทุนประกันที่เราเลือกนะครับ ถ้าเราเลือกทุนสูงมันก็จะถ้า coi มันโตเยอะกว่าผลตอบแทนมันก็จะ มูลค่าลดลงประมาณนี้ โอเค ตรงนี้จะเน้นทำคลิปสั้นๆนะครับ นานๆ ยาวๆ เดี๋ยวคนดูจะเบื่อ โอเค ก็หวังว่าจะตอบโจทย์ของคนที่ถามว่าทำไมมูลค่ามันถึงลดลงได้แล้วนะครับ เราก็จะได้รู้ว่าจะได้ดีไซน์ให้ลูกค้าถูกได้ว่าจะ เลือกทุนเท่าไหร่ จะเน้น ถ้าสมมติเน้นให้เงินโตก็เลือกทุนน้อยๆเนาะก็ค่อยๆปรับ คอยทยอยปรับทุนลงเรื่อยๆ50มันก็ปรับได้รอบหนึ่งเนาะแล้วก็ นั่นแหละ แล้วก่อนหยุดส่งก็ปรับเป็น12,000แล้วก็ลดให้มันเหลือ100,000ประมาณนี้นะครับ ก็ จบไปแล้วสำหรับ EP เรื่องค่า coi หรือค่าคุ้มครอง โอเค EP ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรมาติดตามดูกันนะครับ